วันศุกร์ที่ 4 กันยายน 2563 แรม 2 ค่ำ เดือน 10 ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ อารมณ์อาจจะรู้สึกไม่มีกระจิตกระใจในการทำงาน ประมาณว่าหมด passion ในการทำงาน หมดไฟในการทำงาน ระวังเรื่องอาการเจ็บป่วยที่อาจจะกระทบกับงานด้วยนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ช่วงนี้กิจการจะอยู่ในช่วงซบเซา สถานการณ์อาจจะดูนิ่งๆไม่คึกคัก ให้ลองทำการตลาดกระตุ้นยอดขายดูนะคะ ถ้าเราสามารถวิเคราะห์และจับจุดได้ ก็สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ให้มันดีได้ค่ะ เรื่องการเงิน สถานการณ์ค่อนข้างดี มีความคล่องตัวสูง อาจจะได้เงินที่มีความเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ หรืออาจจะได้เงินปันผล ค่าตอบแทน หรือได้มรดกทรัพย์สินจากผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ความรักคนมีคู่ ความรักถือว่าดีมากๆเลยค่ะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา รักและเอาใจใส่ดูแลกันเป็นอย่างดี ส่วนใครที่มีปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้ วันนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ประคับประคอง และสามารถผ่านปัญหาไปได้ค่ะ หรือว่าใครอยากมีบุตร ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะ คุณอาจจะได้สมาชิกใหม่เพิ่ม หรือมีข่าวดี หรือการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับครอบครัว หรือคนที่คุณรัก ความรักคนโสด ระวังเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีครอบครัวมีลูกแล้ว เช็คดูดีๆนะคะ ส่วนใครที่อยากมีแฟน เขาบอกว่าลองให้ผู้ใหญ่หรือคนในบ้านช่วยหาคู่ให้ก็ได้นะคะ สุขภาพ ให้ระวังเรื่องของมีคม อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ จากการใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ เช่นมีดบาด แต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพมาก่อนหน้านี้ ก็ให้ระวังเรื่องของการผ่าตัดด้วยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดค่ะ โชคลาภ ให้เชื่อในเซนส์สัมผัสของตัวเองค่ะ หรือถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เขาบอกว่าให้ซื้อตามผู้ใหญ่หรือซื้อตามแม่ได้นะคะ หรือซื้อตามผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิง เลขนำโชคของคุณคือเลข 2 และเลข 4 ค่ะ